สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทิพย์จะ พาทุกคนนะคะ ไปเก็บหน่อไม้หลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นหลังบ้านทิพย์นะคะ นี่ก็เป็นแปลงผัก แต่ว่าหลังบ้านทิพย์เนี่ยจะไม่มีกอไผ่นะคะ แต่ว่า บ้านข้างๆนะคะ นี่ค่ะมีกอไผ่ บ้านข้างๆเนี่ยก็จะเป็นบ้านญาติกันนะคะ เราจะไปเก็บหน่อไม้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แปลงผักเนี่ยเดี๋ยวทิพย์จะพาเพื่อนๆทัวร์แปลงผักนะคะ ครั้งต่อไปเพราะว่าตอนนี้ผักมันยังเล็กอยู่มันยังไม่ค่อยขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูหน่อไม้กันดีกว่า อันนี้ก็เป็นหลังบ้านญาติของทิพย์นะคะ เห็นอะไรไหมคะ นี่ก็จะเป็น สะระแหน่นะคะ มิ้นท์นั่นเอง อันนี้น่าจะเป็น ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนนะคะ ถ้าไม่ใช่เปปเปอร์มินต์ก็น่าจะเป็น water mint มันน่าจะขึ้นเองนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่กินหรอก เราไม่ค่อยกินพวกมิ้นท์พวกนี้ ว่ากลิ่นมันไม่เหมือนสะระแหน่ มันจะเป็น ยังไงบอกไม่ถูก เดี๋ยวเรามาดู หน่อไม้ดีกว่า นี่ก็จะเป็นกอไผ่นะคะ ไผ่เนี่ยมันก็จะเป็นไผ่ต้นเล็กนะคะ มันจะไม่ใช่ ไผ่ต้นใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน
หน่อไม้ก็จะเป็นต้นประมาณนี้นะคะ ก็ต้นไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นปีที่2แล้วนะคะ ที่ได้เก็บ ว่าทิพย์เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ2ปีกว่า ได้หน่อไม้เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวก็กลับบ้านไปแกะกันค่ะ และนี่ก็คือหน่อไม้ที่แกะได้นะคะ ทั้งหมดเดี๋ยวเราจะนำไปต้มกันค่ะ ต้มหน่อไม้ในน้ำเดือดค่ะ แล้วก็เติมเกลือไปนิดหน่อย จะต้มประมาณ 30-45 นาทีค่ะ หน่อไม้ก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ ทิพย์ต้มไปแค่ 30 นาที เพราะว่าหน่อไม้ชนิดนี้มันจะไม่ขมก็เลยไม่ได้ต้องต้มนาน ก็พร้อมที่จะใช้สำหรับทำกับข้าวหรือว่าทำซุปหน่อไม้ได้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอทิปนะคะ ยังไงวันนี้ทิปต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ